สร้างฝันเพื่อสันติสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขค่ะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวและวิถีชีวิต อันเป็นอัตลักษณ์ของผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่อาศัยอยู่รวมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นอกจากจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราทุกคนแล้วในการทำอาชีพ ก็ทำให้บางอาชีพค่ะต้องหยุดชะงักไป แต่ก็ทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆขึ้นมาอีกด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะใครจะคิดว่าบอนสีพืชไม้ใบที่คนไทยคุ้นเคยและปลูกตามบ้านเรือนทั่วไป จะกลายเป็นพืชที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในทุกวันนี้ค่ะ โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่หายากยิ่งมีราคาแพง ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้มีพระราชสาวนีให้มีการอนุรักษ์บอนสี และมีการขยายพันธุ์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รู้ถึงคุณค่าและประโยชน์ของบอนสีค่ะ โดยจัดตั้งเป็นโครงการบอนสีตามพระราชสาวนีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ณ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาสค่ะ และในปัจจุบันนี้ค่ะ โครงการนี้ได้นำมาขยายผลอย่างเป็นรูปธรรมภายในโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านน้ำดำ ตำบลปุโละปุโย อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีค่ะ
ความเป็นมาของโครงการบอนสีตามพระราชสาวนีเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อครั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับแรมณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและติดตามความก้าวหน้าในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตพื้นที่ภาคใต้ โดยทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับบอนสีพืชประจำถิ่นของจังหวัดนราธิวาสว่าในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสมีบอนสีเกิดขึ้นตามธรรมชาติมากมายทั้งในป่าและในสวนยางพาราเนื่องจากมีสภาพภูมิอากาศและอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการเลี้ยงบอนสีได้เป็นอย่างดีจึงเห็นควรว่าจังหวัดนราธิวาสควรเป็นแหล่งปลูกบอนสีโดยให้มีการจัดประกวดและแสดงนิทรรศการบอนสีในงานศิลปาชีพพิเศษณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศขึ้นมาเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ หลังจากนั้นจังหวัดนราธิวาสก็ได้มีการส่งเสริมให้มีการจัดอบรมเพื่อการอนุรักษ์และขยายพันธุ์บอนสีให้กับประชาชนมากขึ้นและยังมีการทดลองเพาะพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาจนประสบความสำเร็จโดยในปัจจุบันศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ทำการขยายผลไปในโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่างในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ทั้งสามจังหวัดคือจังหวัดยะลาจังหวัดปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสครับ
นี่นะคะเป็นบอนสีที่รับมาจากพระตำหนักราชนิเวศ ทักษิณราชนิเวศค่ะ เขาให้มาเพียงแค่ร้อยกว่าต้นแต่เราก็เอามาขยายพันธุ์ ที่ขายจำหน่ายไปแล้วก็มากที่มีอยู่ก็ห้าร้อย
สืบเนื่องจาก การที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านได้แปรพระฐานที่พระหนักทักษิณราชนิเวศ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับท่านก็มีราชสนีว่าพื้นที่ภาคใต้นะครับ อากาศและภูมิประเทศเหมาะสมนะครับแล้วก็บอนสีเจริญงอกงามท่านก็ มีราชสนีให้มีการส่งเสริมการปลูกบอนสีนะครับแล้วก็ให้มีการประกวดนะครับ แล้วก็ในส่วนของศูนย์ประสานงานโครงการดำรินะครับก็เรื่องของการสืบสาน รักษาต่อยอด พระราชสนีของท่านก็มีการส่งเสริมเรื่องของการปลูกบอนสีนะครับ ก็เลยปลูกในส่วนของพื้นที่ฟาร์มตัวอย่างนะครับแล้วก็บ้านศิษย์พอเพียงโดย นำสมาชิกนำสมาชิกของฟาร์มตัวอย่างนะครับแล้วก็บ้านศิษย์พอเพียงเนี่ยไปเรียนรู้การปลูกบอนสีที่พระหนักทักษิณนิเวศนะครับแล้วก็มาขยายผลความปลูกในฟาร์มตัวอย่างแต่ละฟาร์ม หรือแต่ละบ้านศิษย์พอเพียงนะครับแล้วก็ นำขยายผลปลูกที่บ้านด้วยนะครับเพื่อเป็นการ สร้างอาชีพสร้างรายได้ครับ
คุณผู้ชมครับ บอนสีนั้นเป็นไม้ประดับที่มีสีสันสวยงามมากถึง เก้า สีด้วยกันครับ ได้แก่สีขาว สีเขียว สีแดง สีม่วง สีชมพู สีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล และสีดำ รูปใบมี ห้า แบบได้แก่ ใบไทย ใบยาว ใบกลม ใบกาบ และใบไผ่ ทรงต้นมีหลากหลายรูปทรงโดยเฉพาะบอนกาบที่มีการเปรียบต้นบอนกาบเหมือนหญิงสาวสวยที่แต่งชุดราตรี กรุยกรายหรูหราและสง่างาม จนบอนสีนั้นได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งไม้ใบ ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยก็มีการปลูกและผสมพันธุ์บอนสีขึ้นใหม่มากมาย ทำให้สีสันสวยงามแปลกตาจากบอนสีดั้งเดิม และมีการตั้งชื่อของสายพันธุ์ใหม่ๆให้มีความไพเราะและเป็นมงคลครับ
คุณผู้ชมคะที่ผ่านมาการดำเนินงานภายในโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านน้ำดำเป็นโครงการที่ช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตและยังเรียกได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีการสร้างองค์ความรู้ในการทำการเกษตรค่ะซึ่งในวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมการดำเนินการในโครงการบอนสีตามพระราชสาวนีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงหนึ่งในหลายโครงการค่ะที่เปิดให้แหล่งเรียนรู้ในการเพาะพันธุ์บอนสีสายพันธุ์ต่างๆและมีการต่อยอดองค์ความรู้สู่ชุมชนเพื่อเป็นการสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคงเพื่อให้ราษฎรสามารถดูแลตนเองได้เป็นอย่างดีค่ะเราไปติดตามกันนะคะว่าศูนย์การเรียนรู้บอนสีฟาร์มตัวอย่างบ้านน้ำดำแห่งนี้มีองค์ความรู้อะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับบอนสีให้เราได้ทราบกันบ้างค่ะ
เราก็จะให้สุดๆเลย
การดำเนินงานโครงการบอนสีตามพระราชสาวนีในฟาร์มตัวอย่างนั้น ได้มีการจัดทำศูนย์การเรียนรู้บอนสี โดยนำสมาชิกเข้ารับการอบรม ให้มีความรู้ในการเพาะพันธุ์และสามารถขยายพันธุ์บอนสีได้ จนสามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีสมาชิกหลายคนที่รักและชื่นชอบในพืชชนิดนี้ จนสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้ด้วยตนเองครับ
อดีตเคยเป็นหัวหน้าเพาะชำแล้วก็ดูแลบอนสีไปด้วยค่ะ เพราะว่าบอนสีนี้เป็น บอนสีที่มีประโยชน์มาก แล้วก็เป็น ไม้มงคลนะคะ บ้านเรือนใครหรือที่พักที่ไหนจะให้ความสุข ความเจริญ ยายภาคภูมิใจมากสุดค่ะ มากที่สุด ค่ะ แล้วก็ที่เราตอนเอามาแค่ร้อยกว่า ตอนนี้ขยายได้เป็นพันๆ ทั้งที่ออกจำหน่ายไปแล้ว ก็ที่ยังอยู่ก็ห้าร้อยต้นกว่าๆค่ะ ยายบอกว่าทุกคนนะต้องเอาไปปลูกไว้ แล้วก็เมื่อได้แล้วก็ถ้ามีคนไป ขอซื้อเราก็ขาย เพราะจะได้เป็นรายได้กับชาวบ้านนะคะ
ได้รับผลกระทบเลยเข้ามาทำงานที่นี่ ไม่มีคนที่บอนสียายเลยให้มาอยู่พ่อชำอยู่กับยายพ่อชำแล้วก็บอนสีไม่มีคนดูก็เลยเข้ามาอยู่ที่บอนสีค่ะ ต้องดูแลต้องอาทิตย์หนึ่งต้องขัดแปรงครั้งหนึ่งค่ะ ขัดบ่อนะคะอย่าให้มีตะไคร่น้ำอย่าให้มี มันจะขึ้นเชื้อราถ้าถ้ามันเป็นตะไคร่น้ำเยอะนั้น มันจะขึ้นเชื้อรา เป็นตัวแมงเล็กๆอ่ะ ป้าเลยต้องฉีดยาบ่อย ฉีดยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ ดูแลไม่ว่าง่ายก็ไม่ง่ายยากก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่ทำได้
ในปัจจุบันบอนสีเป็นที่ต้องการของตลาดและมีราคาที่สูง นอกจากจะเป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพให้กับสมาชิกแล้ว ที่ศูนย์การเรียนรู้บอนสียังเป็นแหล่งเรียนรู้สายพันธุ์บอนสีชนิดต่างๆ ให้กับเยาวชนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี และพื้นที่ใกล้เคียงได้ศึกษาเรียนรู้ เป็นการสนองพระราชสวนีที่ต้องการให้ทุกภาคส่วน ช่วยกันอนุรักษ์และเผยแพร่ให้บอนสีเป็นที่รู้จักมากขึ้นจนสามารถนำความรู้ไปขยายผลให้ส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ได้ต่อไปครับ
ก็สืบเนื่องจากว่าพระองค์ท่านมาเสด็จไปพระราชฐาน และพระองค์ท่านก็เข้าไปในพื้นที่นะครับท่านก็เห็นว่า แต่ละพื้นที่ของภาคใต้นะครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็บอนสี มีการเจริญเติบโตดีนะครับเพราะว่าเนื่องจากสภาพอากาศ และก็สภาพภูมิประเทศเหมาะสมต่อการเติบโตของบอนสีนะครับท่านก็เลยให้มีราชสวนีให้ให้มีการส่งเสริมบอนสีนะครับแปลงใหญ่ที่มีการเพาะเลี้ยงบอนสีอยู่ที่พระหนักทักษิณนิเวศครับแล้วก็ดูแลโดย สำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสในส่วนของ ศูนย์ประสานงานโครงการพระอนุจักรพระราชดำริเนี่ยก็ให้ คณะทำงานโครงการพระราชดำริที่รับผิดชอบแต่ละจังหวัดนะครับนำสมาชิกของฟาร์มตัวอย่าง แล้วก็สมาชิกของบ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะไปเรียนรู้นะครับที่แปลงเพาะบอนสีที่ พระตำหนักทักษิณนิเวศแล้วก็ นำมาขยายผลที่ เลี้ยงที่ แต่ละฟาร์มแต่ละหมู่บ้านครับแล้วก็ให้ชาวบ้านมาเรียนรู้แล้วก็นำไปไปปลูกต่อ ที่บ้านบ้านของตัวเองครับ
ที่เด่นเป็นของเราก็คือชายชนแล้วก็แสงพระธาตุแล้วก็เจ้าหญิงค่ะชายชนนี่เป็น เป็น บอนสีที่พระองค์ท่านท่านท่านโปรด ท่านทรงโปรดมากที่สุดค่ะ แล้วก็เจ้าหญิงก็ที่เด่นก็คือเขาเป็นแม่พันธุ์นะคะ แสงพระธาตุก็คือพ่อพันธุ์เพราะฉะนั้นเราต้องอนุรักษ์พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นี่ไว้ค่ะ พอเราได้หน่อมาแล้วเราก็ใส่ใน กระถางบอนสีไม่นิไม่นิยมปลูกลงดินนะคะปลูกแค่กระถางเพราะจะเป็นการเคลื่อนย้ายไปขายหรือไปจำหน่ายหรือไป อะไรได้ง่าย พอลงในกระถางแล้วเราก็ดูแลรดน้ำวันละสองครั้งแต่เอาไปตั้งในที่ที่ไม่มีแสงแดด แล้วก็หมั่นดูแลใบเขาว่าจะมีศัตรูพืชไปทำร้ายไหมถ้ามีศัตรูพืชเราก็มี ยาไล่แมลงค่ะเอาไปฉีดให้เขา แค่นั้นค่ะแล้วก็การรดน้ำนะคะ จะไม่รดกับสายต้องรดกับบัว เพราะถ้ารดกับสาย ใบจะแยกก้านจะแยกแล้วก็จะหัก เจาะจอมเลยลูกเจาะแคบๆหน่อยเจาะจอมเสร็จแล้วก็เอาลงมาวางในน้ำที่เราเตรียมไว้ น้ำนี่มีการฆ่าเชื้อแล้วนะคะ ต่อไปก็คือผ่า ผ่าเลยค่ะ ค่ะ ผ่าแล้วก็อีกแล้วก็ดูที่มีตานะคะ พยายามผ่าให้ได้หลายๆหน่อยค่ะ
ปลูกได้
จอมนี่ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้
ได้
จอมนี่แหละขึ้นเร็วกว่าเพื่อนค่ะ
ที่เร็วสุด
นี่นะคะคือการเจาะจอม เจาะจอมเสร็จแล้วเราก็เอามาแช่ใน น้ำที่มียาฆ่าเชื้ออยู่แห้งแล้วเราก็เอามาจิ้มตรงนี้ค่ะ
เอาหน่อมาชำตรงนี้
เอาหน่อมาชำฟังให้ให้เขาโผล่ขึ้นมาค่ะไอ้นี่วันแรกค่ะไอ้นี่กี่วันแล้ว
นี่กี่วัน อันนี้กี่วันถึงจะแตก
อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วค่ะ
หนึ่งเดือนก็แตกมา
พอแตกแบบนี้เราก็ขุดขึ้นมาแบบนี้ค่ะเดี๋ยวยายจะขุดให้ดูนะคะ นี่นี่ค่ะ แล้วก็ใช้กระถางแค่นี้ก่อน เอาไปวางไว้ วางไว้ดูแลรอให้เขาขึ้นสักสามสี่ใบแล้วก็ลงกระถางใหญ่ แล้วก็เอาไปแช่ใน ที่เราทำไว้นู่นค่ะ
ท่านชอบท่านไปเห็นในสวนยางท่านให้เขาขุดมาหมดเลยลูก เขาไล่ป้าฟังนะ ที่ที่ตำหนักนั้นท่านแกตั้งชื่อเองหมดเลยคือชายชนแล้วก็แสงพระธาตุแล้วก็เจ้าหญิงอะค่ะสายพันธุ์เด่นๆแบบว่า ของท่านทรงทรงโปรดอะท่านชอบ ท่านชอบมากที่สุดเลย สร้างรายได้ได้ดีมากถ้าถ้าถ้าคนมาซื้อนี่บางวันก็ได้ เป็นพันพันห้าสองพันลูกเขามาซื้อเพราะป้าเอาไปเลี้ยงที่บ้านป้าโอ้มันผสมกัน ตอนนี้ป้ากำลังทาบหน่อนะลูกทาบหน่อแบบ เอาสีเจ้าหญิงกับชายชนมาผสมทาบกันว่าจะได้ผลไหมมันป้ากำลังทำอยู่นี่ป้าภูมิใจป้าถ้ากลับไปบ้านเหมือนยายพูดนั่นแหละป้าจิตใจป้าจะจิตจอดอยู่ที่ตรงนี้แหละที่บอนสีนี่แหละลูกป้าจะไปทำที่บ้านแล้วเอามาจากบ้านแล้วเอามาเอาไว้ที่นี่ เพราะที่บ้านเรามีเวลาเยอะนะตอนกลางคืนเราก็ทำได้ป้าต้องเอาของที่บ้านมาทำเอามาไว้ที่นี่ต้องขนมาจากบ้านด้วย
คุณผู้ชมคะ โครงการศูนย์การเรียนรู้บอนสีที่ฟาร์มตัวอย่างบ้านน้ำดำแห่งนี้ หลังจากที่ได้เปิดให้เป็นแหล่งในการสร้างองค์ความรู้ในการเพาะพันธุ์บอนสีต่างๆ ที่หลากหลายสายพันธุ์ จนได้รับการยอมรับ และในปัจจุบันนี้ค่ะ สามารถนำบอนสีมาขยายพันธุ์ต่อได้จำนวน ห้าร้อยห้าสิบ ต้น และยังสามารถขยายผลไปสู่สมาชิกและชุมชน เพื่อเป็นการสร้างอาชีพและรายได้ ให้สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีสมาชิกที่เคยผ่านการเข้าร่วมโครงการ ได้มีการพัฒนาต่อยอดนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปขยายผลในพื้นที่ของตนเอง จนสามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้อย่างมั่นคงค่ะ
บอนสีมีมีหลายสายพันธุ์นะครับนอกจากมีการขยายพันธุ์แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ พันธุ์บอนสีนะครับแล้วก็ ส่วนของชาวบ้านนะครับที่มาทำงานในฟาร์มมาเรียนรู้ที่ฟาร์ม แล้วก็ไปทำต่อที่บ้านแล้วก็สร้างรายได้คือหมายความว่าคือ คือผู้ที่สนใจนะเราก็นำไปไปเรียนรู้ที่ ที่พระตำหนักทักษิณนิเวศในแปลงเพาะบอนสี ที่จังหวัดนราธิวาสแล้วก็นำมาขยายผลมาทำแปลงเพาะพันธุ์บอนสีในฟาร์มตัวอย่าง หรือบ้านสีพอเพียงแต่ละหมู่บ้านนะครับแล้วก็ ชาวบ้านที่มาร่วมกันทำในแต่ละฟาร์มแต่ละแปลงต่างพวกนี้ก็จะนำความรู้ที่รับเนี่ยครับไปไปทำต่อที่บ้านนะครับเพื่อให้ตัวเองได้เป็นรายได้มีอาชีพมีรายได้ครับก็คือในในแผนงานต่อไปก็คือที่เตรียมการไว้คือให้ ทุกฟาร์มตัวอย่างนะครับแล้วก็ทุกหมู่บ้านสีพอเพียงที่เราดูแลอยู่นะครับก็มีการเพาะเลี้ยงขยายบอนสีนะครับ แล้วก็ให้ชาวบ้าน รอบๆฟาร์มรอบๆหมู่บ้านสีพอเพียงมามาศึกษาดูงานแล้วก็ไปทำต่อที่บ้านเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ และอีกประการหนึ่งก็คือในช่วงที่ผ่านมานะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสก็จะเป็นเป็นหน่วยหลักในการจัดประกวดบอนสีนะครับก็คิดว่าเมื่อเรามีการขยายไปไปเพาะเลี้ยงหลายพื้นที่แล้วเนี่ย ก็จะร่วมกันสนับสนุนกับส่วนของสำนักงานเกษตรจังหวัดนราธิวาสในการเข้าประกวดบอนสีเพื่อ เพื่อให้แพร่หลายเพื่อเหมือนกันส่งเสริมพันธุ์ขยายพันธุ์แล้วก็ได้แพร่หลาย เพราะว่าบอนสีเรามีหลายสายพันธุ์นะครับ ตัวทั่วไปในประเทศไทยเรามีเกือบหลายร้อยสายพันธุ์ซึ่งแล้วสายพันธุ์ก็ยังไม่ตรวจพบก็ยังมีนะครับ แล้วที่สำคัญคือบางสายพันธุ์เราเองสามารถผสมกันเองได้ด้วยในการสร้างสายพันธุ์ใหม่นะครับคือในส่วนของเป็นเป็นภารกิจส่วนหนึ่งของ ความตัวอย่างครับที่เป็นการให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าเป็นบุคคลทั่วไป หรือนักเรียนนักศึกษาครับที่มาเรียนรู้เรื่องของการ ตามการเกษตรในฟาร์มแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือในบอนสีก็เช่นกันได้มาเรียนรู้เรียนรู้แล้วก็การขยายขยายพันธุ์แล้วก็การอนุรักษ์บอนสีครับ
รุ่นหลานเราว่าพอเขาโตมา กลุ่มบอนสีก็จะถามว่า พระราชา เราก็ได้บอก
เพราะสนใจอยากเข้ามาเรียนรู้การทำการแปรรูปเพราะว่า ป้าเนี่ยเป็นอยู่แผนกแปรรูปนะคะและแผนกแปรรูปแล้วก็คัดแยกคัดผักอะไรต่างๆเอาได้ไปต่อยอดที่บ้านด้วยค่ะได้ไปทำทำที่บ้านแล้วก็ได้รายได้เพิ่มมา ดีขึ้นค่ะดีขึ้นมากเลยค่ะชีวิต ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยค่ะถ้าเราไม่มีโครงการนี้ไม่ทราบว่าชีวิตอนาคตเราจะอยู่ได้ยังไงเพราะเราเป็นอยู่พื้นที่ไข่แดงด้วย
จากแรงบันดาลใจตรงนี้ค่ะ คือเราทำเรียนรู้จากที่ฟาร์มแล้ว อย่างน้อยๆก็คือได้ขยับขยายให้คนอื่นเขามีโอกาสได้เข้าไปทำในส่วนตรงนั้นเราพอขยับขยายได้ก็ออกมาครั้งแรกนะคะ ที่ได้ไปทำงานในใน โครงการของสมเด็จนะคะ อันนี้เป็นเป็นที่หนึ่งของในหมู่บ้านนี้อยู่แล้วค่ะ คือได้ช่วยเหลือ แต่ว่าในเมื่อเราขยับขยายตัวเองได้ก็ได้ออกมาทำในจุดจุดนี้ค่ะ ในช่วงที่วิกฤต ลำบากจริงๆ อย่างน้อยๆ ส่วนที่พระองค์ท่าน ประทานให้นะคะร้อยห้าสิบมีค่ามากค่ะช่วงนั้นมีค่ามากเลย ได้เลี้ยงดู แบบในในในบ้านตัวเองอะพอได้ เคลื่อนไหวไปได้
ถ้าจะพูดถึงพระ ราชินี พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีในรัชกาลที่เก้าเป็นพระพันปีหลวง ก็มีความซาบซึ้งใน มหากรุณาธิคุณของท่าน ที่ท่านได้สร้างความให้พวกเราในหมู่สามตำบลปุโลปุโยอำเภอหนองจิกนี้ได้มีงานทำเมื่อปีสี่เจ็ด ท่านก็เห็นความลำบากของพวกเราท่านก็ว่าให้หาที่ดินไปนะ แล้วก็ส่งไปที่พระราชวังท่านจะสร้างความให้ค่ะ แล้วก็ท่านก็ทำตามความประสงค์ที่พวกเราตั้งใจไว้ได้เกิดความนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะได้หลาย
หัวหนึ่งได้หลายชิ้นค่ะ เจาะจอมเลยลูกเจาะแคบๆหน่อยจะได้หลาย
ป้าป้าซาบซึ้งในในสมเด็จท่านลูก ซาบซึ้งมากๆจริงๆเลย เพราะท่านแกก็คิดให้เราไปทำงานข้างนอกไปไม่ได้ใช่ไหมแกก็ให้ทำที่นี่ รายได้เล็กๆน้อยๆเราก็อยู่ได้แล้วลูก ท่านให้เราท่านให้เรามากที่สุดเลยนี่ ภูมิใจมาก ภูมิใจที่ท่านให้แบบนี้ คนแก่ก็ทำได้คนคนพิการก็ทำได้ของท่าน คนไม่มีความรู้ก็ทำได้ลูก ทำได้หมดเลย ค่ะไม่ใครไม่ว่าคนมาจากไหนเข้ามาท่านจะรับหมดเลย ให้มาที่ฟาร์มท่านจะรับหมดเลย
คุณผู้ชมคะบอนสีในบ้านเรามีการพัฒนาการเพาะขยายพันธุ์ เกษตรกรสามารถนำต้นพ่อแม่พันธุ์มาพัฒนาสายพันธุ์จนเกิดเป็นลูกไม้ใหม่ และนำไปตั้งชื่อในแบบที่ตนเองต้องการ จึงทำให้บอนสีนั้นเป็นที่ต้องการของตลาด และสามารถนำมาขายได้ในราคาที่ดีค่ะ ด้วยศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ น้อมนำศาสตร์ของพระราชา เข้าใจเข้าถึงพัฒนา และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทาง ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ได้รับการส่งเสริมอาชีพ โดยสนับสนุนการปลูกบอนสีเป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพ ตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ว่า เรียนรู้ที่ฟาร์มทำจริงที่บ้าน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เพื่อเป็นการยกคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น พร้อมทั้งสร้างแรงจูงใจให้กับประชาชน เกิดสำนึกรักบ้านเกิด ไม่ละทิ้งถิ่นฐาน และพัฒนาพื้นที่และชุมชนให้มีความเข้มแข็งต่อไปค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวดีๆของรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุขค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ในทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข